นี่เป็นลูกไก่ป่าน้ำสองครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่มันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ก็ลักษณะสายพันธุ์ก็ จะเป็นไก่ป่า อยู่หลาย เติบครับเปอร์เซ็นต์ไก่ป่านี่ก็หลายครับ นี่ครับ นี่น้ำสองครับน้ำสองก็จะประมาณนี้ครับน้ำสองก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ พอเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ออกมาก็เป็นไก่ป่าน้ำสอง เอฟ สอง ครับ ให้เบิ่งครับลักษณะ ความเพรียวความเพรียวความหยังสิ สิสิสิเร็วว่องไวครับตัวเล็กครับ อ่า ก็จะได้ ครับบินครับนี่ครับ นี่คือลูกไก่ป่า น้ำสอง ลูกไก่ป่า เอฟ ทู กับลูกไก่ป่าน้ำสองครับ นี่ประมาณนี้ครับ ลักษณะ คือลูกไก่ป่าแท้ๆเลยครับแต่เป็นไก่ป่าน้ำสองครับ พอเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง ไม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง รูปร่างเล็ก ครับ นี่เบิ่งครับ นี่ครับ ชุดนี้มีสองโตครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับคือลูกไก่ป่าแท้ๆเลยครับถ้าเห็นถ้าบ่บอกก็ บ่ฮู้ว่าเป็นไก่ป่าน้ำสองครับ ถ้าเห็นแบบเปิ้นๆนะว่าเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งหรือว่าลูกไก่ป่า ก็ว่าได้ สิแยกบ่ออกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ หาเบิ่งยากครับ นี่คือลูกไก่ป่า น้ำสอง เอฟ ทู ครับนี่ครับนี่ครับพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ กว่าสิถ่ายได้นี่ยากครับ กว่าสิถ่ายได้ยาก ยากเติบ คอกนี้สิมีอยู่ประมาณสี่โตวครับ ที่รอดเหลือไปจากแมวจากกาจากหมา ครับแล้วจาก ซุ่มหายิงหนูยามกลางคืนครับ เอาหมามานำเอาหมามาไล่ไก่ครับ ก็ บ่ว่ากันครับ แต่เจตนาบ่ บ่บ่ดีปานใดที่หมายิงหนูแล้วเอาหมา มานำยามกลางคืนครับ ก็เจตนาก็ บ่ค่อยดีปานใดครับ ไก่มัน แล่นบ่ได้หรอกครับยามค่ำคืนหมาก็จัดการเรียบแล้วครับ หมดไปหลายโตครับ อืม คอกคอกที่ว่าไก่ อ่าหมูไก่ฟักไข่ครับ ไก่ซุมนี้มันสิบ่ค่อยไข่ในรังครับ มันสิไข่ตามตาม พงหญ้าพงหยังครับ อ่าตามพงหญ้าพงหยังครับ ไก่ตัวนี้ก็เนี่ย แม่ไก่ตัวนี้ครับ ที่ที่ผมจับได้เนี่ยเนี่ยจับได้เนี่ยครับ จับได้ พาลูกมาสี่โตวครับ ก็ไล่จับเอาครับ อ่าไล่จับเอามาขังเอาครับ จับได้ก็หาง จับถูกหางถูกหยังก็หางหลุดหางหยังครับ ขนก็ร่วงนะครับ อ่าจับเอามาขังครับเนี่ยครับจับมาขัง จับมาขัง ขังสี่โตวได้สี่โตวครับ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับ ก็ฟักอยู่หลายหลายหลายแม่ครับบ่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบแม่ครับ ครับ ฟักไข่กกไข่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามเอ่อสามสิบสี่สิบตัว แต่ว่าที่เหลือมาเนี่ยแค่ตัวเดียวครับที่ได้ที่ได้ที่ได้เป็นมาก็ได้มาหลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ก็เอามาไปขังรวมกันกับไก่ เอ่อลูกไก่ตัวอื่น ก็ได้มาประมาณไม่ต่ำกว่าเก้าตัวครับ เก้าตัว ไก่น้ำ สองพ่อไก่ป่าแม่ไก่ป่า แม่พ่อไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่ไก่ป่าน้ำหนึ่งนะครับ เป็น เอฟ สอง ครับ ก็มันจะไข่ตาม กอหญ้าตามพงหญ้าประมาณนั้น เราก็พาลูกมาก็ได้ขนาดนี้ที่เหลือก็เป็นอาหารแมวอาหารหมา อาหารคนไป ครับ คนก็ยามค่ำคืนถ้า ถ้าไม่เอาหมามาไล่ มันก็จะเหลือเล็ดลอดอยู่ครับ อันนี้ฝากฝากพูดแล้วโมโหครับ ฝากไปถึงซุ่มที่ว่า มายิงหนูแล้วเอาหมามานำเด้อยามค่ำคืน ไผบอกไผสอน ครับบอกมาแล้วมันขึ้น เจตนา ยิงหนูแล้วเอาหมามาไล่ไก่ แอบแฝงครับ หูทั้งหูว่าเขตนี่มัน เขตเอ่อเทศบาล ครับ ก็ ขอโทษขออภัยหลาย ๆ ครับ ที่ว่าพูดเอ่อบ่สุภาพครับ นี่ครับนี่ครับตัวนี้นะครับก็ขังไว้จั่งซี้ครับ ก็ ถ้ามันใหญ่ก็ได้ปล่อยแหละครับ นะครับ ครับ ขอขอบคุณหลาย ๆ ครับผมให้เบิ่งอ่าคลิปนี้เป็นคลิปเอ่อ ลูกไก่ป่าน้ำสองครับ แม่มันก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งพ่อมันก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ